สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคลิปใหม่ของบิสแล้วนะคะ ซึ่งคลิปนี้มีชื่อว่า Audition Experience in Korea Audition ที่ประเทศเกาหลีกว่า สี่สิบห้า ค่าย ใช่แล้วทุกคนฟังไม่ผิดหรอกบิ๊กเคยออดิชั่นที่ประเทศเกาหลีเนี่ยมาแล้วกว่า สี่สิบ ค่ายด้วยกัน วันนี้เนี่ยบิ๊กก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่บิ๊กไปออดิชั่นมา ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนในการออดิชั่นต่างๆ ขั้นตอนรอบแรก รอบที่สอง meeting รวมไปถึงการเซ็นสัญญา และก็จะมาบอกทิปเล็กๆน้อยๆในการออดิชั่นให้เพื่อนๆฟังด้วยค่ะ บิ๊กขอแบ่งการออดิชั่นของบิ๊กออกเป็น สอง แบบด้วยกันนะคะ ก็คือ Public Audition แล้วก็ Private Audition Public Audition นี่ก็คือการที่ค่ายนั้นๆเนี่ยได้ออก Official ประกาศออกมาว่ามี audition แบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็คือ เช่น Weekly Audition Monthly Audition Global Audition หรือไม่ก็ Special Audition ต่างๆ ที่ทางค่ายเป็นคนประกาศออกมาเอง ไม่ว่าจะเป็นผ่านเว็บไซต์หรือเว็บเพจก็ตาม ส่วน Private Audition นี่ก็คือการที่ค่ายเนี่ยส่งตัวแทนส่ง staff เนี่ยไปตาม Academy ต่างๆ เพื่อเปิดการ audition แบบส่วนตัวนักเรียนของ Academy นั้นๆเท่านั้นที่จะสามารถเข้าร่วม audition ได้ ในส่วนของ Public Audition นะคะ ค่ายที่บิ๊กเคยไป audition เนี่ยมีอยู่ สี่ ค่ายด้วยกันก็คือ SM JYP FNC แล้วก็ Cos Entertainment ค่ะ มาพูดถึง SM Entertainment กันก่อนเลย Beat Audition SM Entertainment ผ่าน SM Weekly Audition ค่ะบิ๊กเชื่อว่าใครหลายคนเคยได้ยิน SM Weekly Audition มาบ้างแล้ว เพราะว่ามีศิลปินของ SM หลายคนที่ผ่านการ audition แบบนี้ อย่างที่บอกก็คือมีทุกวันเสาร์ location ในการ audition เนี่ย ณ ปัจจุบันก็คือ SM Celebrity Center ที่อยู่ทางอัพกุจองโรดิโอ ถ้าเพื่อนๆจะมาเนี่ยก็คือสามารถมาอย่างง่ายโดยนั่ง subway เนี่ยมาลงที่อัพกุจองโรดิโอ Station สายสีเหลืองขึ้นมาที่ทางออกที่ สอง แล้วก็เดินมานิดนึงก็จะเจอกับตึก SM Celebrity Center ที่จะมีรูป artist ของ SM เนี่ยอยู่ข้างหน้า Weekly Audition เนี่ยเขาจะเปิดลงทะเบียนตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะมา audition เนี่ยให้เผื่อเวลานิดนึง เพราะว่าคนที่มาสมัครเนี่ยเยอะกันมากๆ เนื่องจากเขาเนี่ย no limit ทั้งเพศ อายุ แล้วก็สัญชาติ คนก็เลยมา audition กันเยอะมาก แต่ละครั้งเนี่ยถึงร้อยหรือเกินร้อยเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากรอนานเนี่ยก็ให้เผื่อเวลามานิดนึง ขั้นตอนในการ audition เนี่ยพอไปถึงตึก SM Celebrity Center แล้ว เข้าไปปุ๊บก็จะเจอ staff ที่แจก application form ให้กับเรารวมถึงสติกเกอร์ลำดับคิวให้เราเนี่ยติดไว้ที่หน้าอกด้านซ้าย หลังจากนั้นเข้าไปก็จะมีห้องที่มีเก้าอี้เรียงรายเนี่ยแล้วเราก็นั่งรอตามลำดับคิว ระหว่างที่รอเราก็กรอก application form ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเนี่ย staff ก็จะเก็บ application form ไป และหลังจากนั้นเขาก็จะเรียกตามลำดับคิว การออดิชั่นเนี่ยรอบนึงคือรอบละ สิบ คนเลย มันไม่เชิงเป็นห้องทึบแต่ว่าเขาเหมือนจะกั้น partition ไว้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในนั้นเนี่ย คนที่นั่งรออยู่เนี่ยคือได้ยินหมดเลย กรรมการก็จะไม่เยอะมาก แต่ละครั้งก็คือ สองถึงสาม คนไม่เกินเนี้ย แล้วก็มีคาเมราอยู่ เพราะงั้นตอนที่เราออดิชั่นก็คือมองกล้อง ใครที่ลงออดิชั่นเป็นสาย vocal ก็จะได้ร้องก่อนตามลำดับคิว หลังจากนั้นเซต vocal เนี่ยก็ออกไป ตามด้วยเซต dance เนี่ยก็คือออกมาเต้นพร้อมกัน กรรมการจะเปิดเพลงก็ให้เต้นฟรีสไตล์ แล้วก็จะจบลงที่คนที่ลงแบบโมเดล เขาก็จะออดิชั่นเป็นเซตสุดท้ายเพราะว่าเขาจะใช้พื้นที่ในการ walking ส่วนตัวเนี่ยบิ๊กคิดว่า weekly audition เนี่ย ถ้าเขาสนใจเด็กคนไหนเป็นพิเศษเนี่ยเขาจะให้นั่งรออยู่ข้างนอก เพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยบีมาออดิชั่นแบบว่า late มากๆ แล้วตอนนั้นเป็นเซตสุดท้าย แล้วบีเห็นว่ามีคนนั่งรออยู่ สองสาม คน ซึ่งเขาก็มีลำดับคิวเหมือนพวกเราเนี่ยแหละ แต่ว่าลำดับคิวเขาก็ไม่ได้เรียงกัน หลังจากที่เซตของบีเนี่ยออดิชั่นจบ กรรมการก็ให้เซตที่นั่งรออยู่เนี่ยเข้าไป ก็เลยคิดว่าถ้าเขาสนใจเขาน่าจะเรียกแล้วก็ให้นั่งรอก่อน หลังจากที่แบบว่าจบออดิชั่นของวันนั้นทั้งหมดเขาอาจจะขอดูเพิ่มหรือเก็บวิดีโอเพิ่มเติม แต่ทุกคนก็ไม่ต้องใจฝ่อถ้าสมมติว่าไปออดิชั่นแล้วไม่ได้โดนเรียกหรือโดนกักตัวไว้ เพราะว่ายังไงซะเขาก็มีคลิปวิดีโอที่อัดไว้ เขาก็จะกลับไปดูแน่นอน แต่ค่ายที่สองนะคะก็คือ JYP JYP เนี่ยบีได้ออดิชั่นแบบ monthly audition ตัว monthly audition นี่ก็คือจะมีอาทิตย์แรกของเดือนแล้วก็อาทิตย์ที่ สาม ของเดือน เวลาเนี่ยก็คือบ่ายโมงถึงสี่โมง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัว JYP Monthly Audition เนี่ยบางทีมันไม่เสถียรเลยเพื่อนๆเพราะงั้นเนี่ยให้ตามเพจของเขาไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่าทางเอ่อ Instagram สถานที่ในการออดิชั่นเนี่ยก็คือ JYP Center การเดินทางก็คือสามารถนั่ง subway มาได้ ส่วนสถานีบิ๊จำชื่อสถานีไม่ได้ แต่ว่าทาง JYP เนี่ยเขาจะลง map แล้วก็วิธีการเดินทางให้อย่างละเอียดเนี่ย เพราะงั้นใครจะมาก็ศึกษาให้ดีก่อนมาเนาะพอไปถึงตึก JYP Center แล้วเนี่ย ใต้ตึกเขาจะมีเหมือนเป็นป้ายเขียนไว้ว่า audition เราก็เดินตามป้ายตามลูกศรไป ก็จะไปเจอกับเคาน์เตอร์ ด้วยความที่เป็นคนต่างชาติเนี่ยเขาก็จะขอดูพาสปอร์ตเพื่อจะเช็คว่าอายุเราเนี่ยได้ตรงตามเกณฑ์ที่สามารถเข้าร่วมออดิชั่นได้หรือเปล่า หลังจากนั้นถ้าผ่านปุ๊บเขาก็จะให้กรอกชื่อแล้วก็กรอกเบอร์ เสร็จแล้วเขาก็จะให้เป็นสติกเกอร์ลำดับคิวมาให้ติดที่เสื้อเช่นกัน หลังจากนั้นนี่ก็ให้เดินขึ้นไปชั้นสองหรือชั้นสามไม่รู้จำไม่ได้ แต่ว่าเขาจะมีป้ายบอกมีลูกศรบอก แล้วก็เดินตามลูกศรขึ้นไป พอเสร็จแล้วก็จะไปเจอกับห้องคล้ายๆเป็นเหมือน practice room มีคนที่มาสมัครออดิชั่นเนี่ยนั่งรอกันอยู่บนพื้นเต็มไปหมดเลย แล้ว staff เนี่ยก็จะให้ application form JYP เนี่ยดีมากๆเลยเพราะว่า application form ของเขานี่มีถึง สาม ภาษาด้วยกัน มีทั้งภาษาเกาหลี ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาญี่ปุ่น เราก็กรอกแอปพลิเคชันให้เรียบร้อย หลังจากนั้น staff ก็จะมาเก็บใบ application form ไป ใครที่ลงเป็น dance เนี่ยให้เตรียมเพลงโหลดมาใส่มือถือ แล้วก็ปลดล็อกให้แบบฟรี เพราะว่าพอใกล้จะถึงลำดับคิวในการออดิชั่นของเราเนี่ย ทาง staff เนี่ยก็จะมาเก็บมือถือคนที่ลงสาย dance ไป เพื่อที่ตอนออดิชั่นเนี่ยจะได้เปิดเพลงให้กับเราได้ การออดิชั่นเนี่ยออดิชั่นรอบละห้าคนค่ะ ใคร vocal ก็ร้อง vocal ไป ใคร dance ก็ dance ไป ใคร acting acting ไป ก็คือเป็นตามลำดับคิวเลย ในห้องก็จะมีกรรมการเนี่ยประมาณ สองถึงสาม คน มีคาเมราแล้วก็มีทีวีจอใหญ่ๆ คือกรรมการเนี่ยเขาจะมองเราสลับระหว่างตัวจริงแล้วก็หน้าจอ ตอนที่เราออดิชั่นเนี่ยก็คือให้มองกล้องตลอดเวลา บิ๊คิดว่า JYP Monthly Audition เนี่ย ถ้าเขาสนใจเนี่ยเขาน่าจะติดต่อโทรกลับไปณวันนั้นเลย เพราะว่ามีคนที่บีรู้จักเนี่ยไปออดิชั่นด้วยกัน คือเดินออกมาไม่ถึงกี่ก้าวเนี่ย ก็คือเขาโทรศัพท์ให้แบบเออกลับขึ้นไปให้ไปรอ เพื่อที่จะแบบเออออดิชั่นต่อ เหมือนเขาจะขอเก็บดูคลิปเพิ่มเติม หรือไม่ก็อย่างมากก็คือภายใน หนึ่งถึงสองอาทิตย์เขาน่าจะติดต่อกลับไป ต่อมาค่ายที่สามนะคะ FNC ตัว FNC เนี่ยคือนานมากแล้วที่บีไปออดิชั่นณปัจจุบันเนี่ยคือเขาไม่มี monthly audition เหมือนกับว่าตอนนั้นเนี่ยเขายังมีแต่ละเดือนเนี่ยมีออดิชั่นแต่ว่าวันเนี่ยคือมันไม่ stable เราต้องติดตามข่าวสารทางเพจเอ่อ FNC audition ของเขา ส่วนการออดิชั่นเนี่ยก็คือเข้าไปในห้องห้องเดียวกันเนี่ย รอบละ ยี่สิบ คน สิบ คนรอแล้วก็ สิบ คนโชว์ เรียงตามลำดับคิว แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเนี่ยไม่มีคาเมราทุกคน ก็คือเราแสดงต่อหน้าคณะกรรมการ คณะกรรมการก็คือมี หนึ่งถึงสอง คนเท่านั้น ส่วนตัวคิดว่าถ้าเขาสนใจเนี่ยคือเขาปิ๊งตั้งแต่แรกพบสบตา เขาจะมองคนคนนั้นแล้วพอเข้าออดิชั่นปุ๊บ เขาจะถามต่อหน้าทุกคนเลยแบบว่าเออเคยเป็นเด็กฝึกมาก่อนไหม เคยผ่านงานนู่นนี่ไหม ไหนลองเดินมาซิ ไหนลองร้องแบบนี้ซิ เปิดหน้าให้ดูหน่อย หรือไม่ตามที่พี่คิดก็คือเขาน่าจะพิมพ์หมายเลขลำดับคิวที่เขาชื่นชอบหรือสนใจเนี่ยลงในโทรศัพท์เพื่อเหมือนโน้ตไว้ ต่อมาค่ายสุดท้ายที่บีทไปออดิชั่นแบบ Public นะคะ คือ Cross Entertainment Cross Entertainment เนี่ยเป็นค่ายใหม่ที่เปิดได้ไม่นาน ซึ่งคนก่อตั้งก็คือ Zico เอ่อออดิชั่นของ Cross Entertainment เนี่ย แรกๆเนี่ยคือยังไม่ stable มากก็คือเราต้องตามข่าวสารของเขาว่าเออเดือนนี้มีออดิชั่นไหม บางทีเดือนนี้มีบางทีเดือนนี้ไม่มี คนที่มาออนเนี่ยก็คือไม่เยอะมากนะตอนนั้นนะ รอบนึงก็คือประมาณไม่ถึง สี่สิบห้าสิบ คนเลย ณ ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างเสถียรแล้ว location ที่เขาเปิดออดิชั่นเนี่ยก็คือ เอส แอล Studio อยู่ทางอัพกูจอง เพื่อนๆสามารถนั่ง subway มาลงที่สถานีอัพกูจอง ออดิชั่นของ Cross เนี่ยบีว่าเป็นอะไรที่relax สุดแล้วแบบว่ากรรมการเนี่ยค่อนข้างใจดี ก็เวลาในการออดิชั่นเนี่ยยืดหยุ่นมาก แบบว่าสามารถพูดแนะนำตัวได้อ๋อลืมบอก SM JYP เนี่ยก็คือเราไม่ต้องแนะนำตัวก็คือพอไปถึงปุ๊บแล้วก็แสดงตามที่เราเตรียมมาได้เลย แต่ว่า Cross เนี่ยก็คือบิ๊กคิดเป็นบทเลยคือพูดไปทุกภาษาเลยจ้ะแม่แบบว่าภาษาเกาหลี ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ต่อมาในส่วนของ private audition นะคะ อย่างที่บอกไปก็คือนักเรียนของ Academy นั้นๆเนี่ยสามารถร่วม audition ได้ ซึ่งบีเนี่ยเคยเรียน Academy ที่ประเทศเกาหลีเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ที่ด้วยกัน แต่ละที่นี้ก็จะมีค่าย audition ที่หลากหลายบีจะมาพูดถึงที่แรกก่อน ที่แรกก็คือ Def Dance School นะคะ Def Dance School เนี่ยใน หนึ่ง เดือนนี้จะมีประมาณ สองถึงสาม ค่ายที่มีมา audition ด้วยกัน ตอนนั้นกับทาง Def Dance School เนี่ยบีได้ audition ค่าย ที โอ พี Media แล้วก็ P Nation ค่ะ การออดิชั่นของที่นี่ก็คือในเว็บไซต์ของ Def Dance เนี่ยเขาก็จะมีลิงก์ให้ลงทะเบียนลงสมัคร เข้าไปในเว็บไซต์ปุ๊บก็จะกรอกประวัติส่วนตัวของเรา หลังจากนั้นพออัปเดตข้อมูลปุ๊บ เราก็มาดูรายชื่อของเราว่าเราเนี่ยอยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่ พอทราบลำดับคิวปุ๊บแล้ววันออดิชั่นไปถึงเนี่ยเขาก็จะมีรายชื่อลำดับคิวให้ดู แล้วก็ไปเข้าแถวตามลำดับคิว ส่วนการออดิชั่นเนี่ยก็คือเข้าไปรอบละหนึ่งคนก็คือเป็น private หนึ่งต่อหนึ่งเลย คือ staff จากทั้งค่ายแล้วก็เรา ด้วยความที่มันเป็น private audition ที่ร่วมกับ Academy แล้วเนี่ย เพราะงั้นเนี่ยการ audition ก็คือเราสามารถเตรียมไปได้ถึง สอง ประเภทด้วยกัน ก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะเตรียม vocal หรือ dance หรือไม่ก็ vocal rap หรือไม่ก็ rap dance ทางค่ายเนี่ยก็จะส่ง staff ส่งกรรมการมา จะไม่เกิน หนึ่งถึงสอง คน แล้วก็จะมีคาเมราเหมือนกัน ตอน audition ก็คือให้มองที่คาเมราโรงเรียนที่ สอง นะคะก็คือ A Root Academy A Root Academy เนี่ยจะมี audition เยอะกว่า Def Dance นิดนึง ใน หนึ่ง เดือนเนี่ยก็จะมีถึง หกถึงเจ็ด ค่ายเลยด้วยกัน ซึ่งกับ A Root Academy เนี่ยค่ายที่บีออดิชั่นเนี่ยมี Kakao M First One เค คิว Entertainment แล้วก็ Cross Entertainment อีกแล้วทุกคน ขั้นตอนในการออดิชั่นก็คล้ายๆกันเลย อย่างทาง A Root เนี่ยเขาจะมีแอปพลิเคชันให้เราโหลดตั้งแต่ตอนที่สมัครเรียนเนี่ยชื่อว่า Never Band เราก็กดเพิ่มเป็นสมาชิกในกลุ่มของ A Root Academy ในนั้นเนี่ยเขาก็จะบอกข่าวสารเกี่ยวกับเออออดิชั่นเนี่ยมีวันไหน ให้ลงทะเบียนวันไหน หมายเลขลำดับคิวในการออดิชั่นต่างๆ การออดิชั่นก็คล้ายๆกันเลยก็คือเข้าไปรอบละหนึ่งคน จะมี staff จากค่ายนั้นเนี่ยมาไม่เกิน สอง คน แล้วก็ถ่ายเราเก็บไว้ ซึ่งตอนออดิชั่นเราก็มองกล้อง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการออดิชั่นแบบ private audition ตาม academy ต่างๆเนี่ยจะมีขั้นตอนแล้วก็มีลักษณะคล้ายๆกันหมดเลย แล้วก็สามารถเตรียมตัวมาได้ สอง อย่าง สอง ประเภท แล้วก็โรงเรียนสุดท้ายนะคะก็คือ Multi Audition โรงเรียนนี้เนี่ยจะแตกต่างจาก สอง โรงเรียนแรกหน่อยก็คือ เขาไม่ได้มีหลักสูตรสอนร้องเพลงสอนเต้นเหมือนกับ สอง โรงเรียนแรก แต่เขาจะเน้นเป็นสอนในเรื่องของการ monitoring หน้ากล้องแบบว่าในการออดิชั่นเนี่ยต้องเตรียมตัวหรือทำตัวยังไงบ้าง รวมไปถึงทางโรงเรียนเนี่ยเขาไป meeting กับค่ายต่างๆ แล้วเขาก็จะเอา information ของค่ายนั้นเนี่ยมาบอกเรา ว่าเออค่ายนี้เนี่ยตอนนี้ต้องการยอนซุปแซงหรือว่าต้องการเอ่อ debut team และ debut team ที่ต้องการเนี่ยต้องการ position ไหน position rap position vocal หรือแม้กระทั่งเออตอนนี้เนี่ย debut team เนี่ยมีคอนเซปต์แบบไหน รวมไปถึงข้อมูลของค่ายเบื้องต้น เช่นว่าเออตอนนี้พนักงานมีกี่คนบริษัทตั้งอยู่ที่ไหน มีห้องซ้อมไหม เพลงส่วนใหญ่เนี่ยโปรดิวเซอร์เป็นใครมาจากไหน เหมือนกับว่าทางโรงเรียนเนี่ยเขาไป meeting เอาข้อมูลมาก่อน แล้วก็เอามาบอกกับเรา แล้วเราเนี่ยจะได้เตรียมตัวในการออดิชั่นได้ถูก ซึ่งไอโรงเรียนสุดท้ายเนี่ยแหละทำให้บีเนี่ยได้ออดิชั่นหลายค่ายมาก เพราะว่าในหนึ่งอาทิตย์เขามีออดิชั่นถึง สาม ค่ายด้วยกัน ตอนแรกคนรู้จักเนี่ยบอกวิมาบิทแทบไม่เชื่อเลยแบบ เฮ้ยมันจะมีออดิชั่นอะไรเยอะแยะขนาดนั้นวะในหนึ่งอาทิตย์ สาม ค่ายเป็นไปไม่ได้ แต่มันมีเพื่อนๆ เพราะว่าในประเทศเกาหลีเนี่ยมีค่ายเพลงเนี่ยเยอะมาก ส่วนค่ายที่มาออดิชั่นเนี่ยก็มีทั้ง Big Three ค่ายที่เราอาจจะคุ้นหูมาบ้างตามรายการต่างๆ หรือรวมไปถึงค่ายที่แบบเฮ้ยเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรกด้วย บิ๊จะมาบอกรายชื่อค่ายที่บิ๊เนี่ยเคยออดิชั่นกับโรงเรียนสุดท้ายกันนะคะบิ๊อาจจะอ่านชื่อผิดไปบ้างต้องขอประทานอภัย คือไม่แน่ชัดมากว่าออกเสียงยังไงหรือว่าพูดถูกไหม ซึ่งค่ายแรกก็คือมี ซี เจ็ด ศิลปินที่รู้จักมีแจจวุงเซีย Y Entertainment ศิลปินที่รู้จัก Secret Number โอ เอส Company ศิลปินมี D Crunch Double Kick Entertainment อดีตศิลปินก็คือ Momoland เอ็ม เอ็น เอช จงอา มวย Hey Girl ฮานาเดิม Company ศิลปินที่เป็นที่รู้จักก็มีคิมทามินที่เอ่อเป็นที่รู้จักผ่านทางรายการ Produce วันโอวันนะคะ Double S G Company Starship Entertainment How Entertainment ศิลปินที่เป็นที่รู้จักก็มีฮวงจียอง Swing Entertainment ที่มี เอ็กซ์ วัน วันโอวัน New Planet Entertainment ศิลปินมี Trudy บี เอ็กซ์ เค With เอช ซี เอ็กซ์ ดี Creative ศิลปินที่มี Only One Off แล้วก็ Hey One จาก ไอ จี วัน Som Company Evermore Music โอ เอ็น โอ Entertainment ศิลปินจางมุนบก A Point Company อาร์ ดี Company ศิลปิน Snooper A Team ศิลปิน วี เอ วี Cube Entertainment ศิลปิน ซี อาร์ ซี Pentagon แล้วก็ G Idol V Entertainment ศิลปินมีดงฮันโยฮันจาก Produce วันโอวัน The Black Label ศิลปิน Somi เอส เอ ไอ Entertainment ศิลปิน Crazy Playdisc Entertainment ศิลปิน Seventeen New West Police Entertainment ศิลปิน Don Spy แล้วก็ Son Ye อดีตสมาชิกวง Wonder Girl Baba Play Pan Entertainment จี ที จี Entertainment ศิลปิน Berry Good ดับเบิลยู เค Entertainment Daily in M ศิลปิน Bang Seven วี แอนด์ ไอ Entertainment Hae Yi Rim Entertainment ศิลปิน Fable ยู เอส Media Group Hook Entertainment นักแสดงชื่อดังลีซึงกิ งงป่ะเพื่อนๆบางงานก็คือไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยบิ๊กอายุเยอะแล้วก็เลยคิดว่าเออออดิชั่นให้หมดเลย มันต้องมีสักค่ายเหรอวะที่มันตรงตามเรา ก็คราวนี้พี่จะมาพูดถึง การออดิชั่นในรอบ สอง จากประสบการณ์ของบีนะคะ ถ้าอย่างรอบสองนี่ก็คือพอเราผ่านปุ๊บเขาจะติดต่อมาผ่านทาง Academy และเขาก็จะให้วันและก็เวลาสถานที่มา ส่วนใหญ่สถานที่ในการออดิชั่นรอบสองเนี่ยก็คือเป็นสถานที่ location ของค่ายนั้นๆ การออดิชั่นรอบสองเนี่ยแต่ว่าเราต้องมีการเตรียมตัวเยอะขึ้น เตรียมเพลงเยอะขึ้น เพลงร้องเนี่ยเตรียมไปสักหกเจ็ดเพลง เต้นก็หกเจ็ดเพลง แล้วก็มีความแบบหลากหลาย ทั้งแบบเพลงบัลลาดเอยเพลงสากล เพลงเกาหลี จะเพลงไทยก็ได้ อาจจะเตรียมแรปหรือความสามารถพิเศษด้านอื่นๆ ถ้าใครมีดนตรีด้วยสามารถพกไปได้ก็เตรียมไปได้เช่นกัน รวมไปถึงการโชว์เสน่ห์แบบหลากหลาย เช่น ความสามารถพิเศษที่แบบตลกๆ อาจจะเป็นเลียนเสียงพากย์หนัง หรือว่าทำตาแบบนี้อะไรก็ตามแต่คือเป็นอะไรที่แบบโชว์ character ของเราให้เขาเห็นว่าแบบเออเรามี character ได้แบบแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ ในบางค่ายเนี่ยอาจจะมีการออดิชั่นรอบสามการออดิชั่นรอบสามเนี่ยจะคล้ายๆกันจะมีโชว์ skill ร้องเต้นหรือแรปหรืออะไรทำนองนี้อีกนั่นแหละ แต่ว่าคนที่มาดูเนี่ยอาจจะเป็นฝ่ายที่ใหญ่ขึ้น เช่นเป็น director ของค่ายนั้นๆ หรือเป็นฝ่ายทีมนู้นทีมนี้ หรือบางค่ายเนี่ยเป็นค่ายเล็กๆแล้วเขาอาจจะยังมีพนักงานไม่เยอะ ก็อาจจะมีประธานเนี่ยมาดูออดิชั่นเลยก็เป็นได้ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะเป็น meeting การ meeting เนี่ยก็เหมือนกับว่าค่ายเนี่ยจะมา present ตัวค่ายกับเรา เพื่อให้เราเนี่ยเออประกอบการตัดสินใจว่าคิดเห็นยังไง ถ้าโอเคก็นัดวันเซ็นสัญญากัน และบางทีเนี่ยในวัน meeting เนี่ยก็จะมี feel เหมือน interview กับเราไปด้วยในตัว เช่น ถามเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของเรา ถ้าเราเป็นต่างชาติเนี่ยเขาถามว่าเออมายังไง พ่อแม่มีพี่น้องกี่คน พ่อแม่ทำงานอะไร หลังจากผ่าน process ทั้ง audition meeting ต่างๆนานาเนี่ย ถ้าเป็นไปอย่างราบรื่นก็จะนัดวันมาเซ็นสัญญากัน แต่คราวนี้ไม่ใช่ว่าพอไปถึงปุ๊บเซ็นสัญญาเลยอ่ะ อันนั้นคือไม่ได้ คือเนื้อหาสัญญาเนี่ยมันเป็นภาษาเกาหลีทั้งหมด ถ้าอย่างเราเป็นต่างชาติเนี่ยอย่างบีทเนี่ย ตอนนั้นก็คือบีทขอทางค่ายก่อนว่าเออ มีเป็นไฟล์เป็น พี ดี เอฟ ไหม ถ้ามีรบกวนส่งมาทางอีเมลได้ไหม พอดีว่าจะส่งไปทางให้ผู้ปกครองเนี่ยรับทราบ แล้วก็อยากจะอ่านให้มันละเอียด แล้วอะไรที่เราสงสัยเกี่ยวกับค่าย สงสัยกับสัญญาเนี่ย ให้ถามนะวันนั้นให้หมด หรือไม่ก็พิมพ์ถามก่อนที่จะเซ็นสัญญาก่อนที่จะตัดสินใจ เช่นแบบว่าระยะเวลาในการฝึกเนี่ยมันเท่าไหร่เท่าไหร่ ถ้าเกิน เจ็ด ปีเนี่ยผิดกฎหมายนะ แต่แต่ละค่ายในสัญญาก็จะแตกต่างกันไป บางทีปีหนึ่งสองปี สาม ปี สี่ ปี ห้า ปีประมาณนั้น นอกจากดูระยะเวลาการฝึกแล้วเนี่ยก็คือถามเกี่ยวกับ facility ต่างๆ ว่าสิ่งที่เราจะได้รับจากค่ายมีอะไรบ้าง ห้องซ้อมมีไหมจำนวนเพียงพอไหมแล้วเด็กฝึกเนี่ยมีกี่คน มีคุณครูสอนไหม อาหาร หรือว่าหอพัก เพราะว่าเราเป็นต่างชาติในบางทีบางค่ายเนี่ยถ้าเป็นค่ายเล็กๆ หรือค่ายที่เพิ่งเปิดใหม่ค่ะจะไม่มีหอพักให้ เพราะงั้นใครที่ไม่สะดวกตรงนี้เนี่ยต้องถามต้องย้ำให้แน่ชัดว่าเออพอดีเราลำบากเรื่องเออที่อยู่อาศัยเนี่ยสามารถ offer ให้เราได้ไหม รวมไปถึงถามเรื่องวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่รู้มารวมไปถึงตัวบีเองแล้วก็เพื่อนๆยอนซุปแซงบางคนเนี่ยที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยเขายังไม่มีเออวีซ่าส่วนใหญ่จะเน้นแบบไปกลับหรือเป็นวีซ่าท่องเที่ยวไปก่อนพอเป็นศิลปินหรือเป็น debut team แล้วเนี่ยบางทีอาจจะมีการทำวีซ่าเกิดขึ้นได้เช่นกันเพราะว่ามันจะมีในเรื่องของการรับรายได้ขึ้นมานอกจากนั้นในสิ่งสำคัญในสัญญาก็คือ สมมุติว่าระยะเวลาที่เราเซ็นสัญญาเนี่ยมันเท่านี้แต่เราเนี่ยเกิดอยากออกก่อน มันจะมีค่า penalty ที่ต้องเสียให้กับค่าย แต่ละค่ายเนี่ยแตกต่างกัน อาจจะจ่ายแค่เออในช่วงระยะเวลาที่ฝึกมาเนี่ยฉันเสียค่าน้ำค่าไฟค่าห้องซ้อมค่าคุณครูไปเท่านี้ให้กับคุณ คุณต้องจ่ายค่าตรงนั้นเนี่ยให้กับเรา ถ้าคุณจะออกก่อน หรือบางค่ายเนี่ยก็จะเสียมากกว่านั้น มีกำหนดมามากกว่านั้น ก็คือต้องเช็คให้แน่ก่อนไอ้ตรงนี้แหละที่เขามีปัญหากันมากที่ชอบมีข่าวออกมา เรื่องสัญญาเรื่องค่าเสียหาย เรื่องค่า penalty ที่ต้องจ่ายเนี่ย ก็จบแล้วนะคะสำหรับประสบการณ์ต่างๆ ทั้งหมด บีรู้สึกว่าบีได้พูดเร็วไปมากเพราะไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปกลัวคนเบื่อ แต่ก็อยากมาแชร์ให้ทุกๆคนได้ฟังกัน อาจจะมีน้อยคนที่อยากจะมาออดิชั่นแบบนี้ แต่ว่ายังไม่มีโอกาส เพราะงั้นก็เลยคิดว่าคลิปนี้อาจจะสามารถช่วยเป็นแรงบันดาลใจ หรือว่าช่วยอะไรบางอย่างให้กับเพื่อนๆที่สนใจที่จะเป็นไอดอลเกาหลีได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ตอนนี้เนื่องจากโคโรนาเนี่ยทาง Public Audition เอยรวมถึง Private Audition เอยก็ยังถูกระงับอยู่ ถ้าโคโรนาจบแล้วเนี่ยบีคิดว่าเขาก็คงกลับมาเปิดออดิชั่นแบบ Public ตามปกติ รวมถึงทางโรงเรียนต่างๆ ก็คงจะมีค่ายต่างๆในติดต่อไปทำการออดิชั่นเหมือนเดิม ก็คลิปต่อไปเนี่ยบีจะมากับคลิปอะไรเนี่ยอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยคอยติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้บีด้วยนะคะ มีอะไรก็ comment มาข้างล่างนี้ได้เลยบีจะพยายามตอบให้หมดทุก comment เลย ขอบคุณที่ชมกันมาถึงตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ